สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสอง พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือน 2 ปีเถาะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปีสำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า แถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือน 2 ปีเถาะ เป็นคนที่รักสงบ มีคุณธรรม ถึงจะพบกับปัญหาที่เข้ามากระแทกกระทั้นขนาดไหน ก็สามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี พลิกสถานการณ์เก่ง เกี่ยวกับชีวิตคู่ ดูเหมือนอยากจะอยู่คนเดียว อยู่กับคู่ครองก็จะมีปัญหาเข้ามากระแทกกระทั้นกันอยู่บ่อยๆ ถ้าไม่ยอมกันไม่ให้อภัยกัน ไม่ยอมละทิฐิ อนาคตต้องอยู่คนเดียวแน่นอน เพราะในบางครั้งจะมีอารมณ์ของความเย่อหยิ่ง ไม่ยอมลดราวาศอกให้กับใคร เวลาดีก็จะดีอย่างรวดเร็ว เวลาร้ายก็จะร้ายอย่างรวดเร็ว เด็ดขาดแบบไม่มีเหตุผล จะแตกหักเอาง่ายๆ เรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีครับ เจ็บไข้ได้ป่วยแต่เล็กมีโรคประจำตัว ดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าไม่ดูแลแก่ตัวไปมีโอกาสติดเตียง การหาอยู่หากิน ให้ทำมาหากินแบบพอเพียงครับ อย่าไปดิ้นรนมาก ทำให้เต็มที่ได้เท่าไหนก็เท่านั้น เพราะพื้นดวงไม่ส่งเสริม ใช้ชีวิตให้มีความสุข มีอุปสรรคมากในการหาทรัพย์ ทุกอย่างต้องลงมือทำด้วยตัวเอง อย่าไว้ใจเพื่อนจะนำความเดือดร้อนมาให้ ช่วยตัวเองให้ได้ก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น สรุปว่าคนที่มาเกี่ยวข้องถ้าเป็นคนดีมีศักดิ์ศรี ก็จะดี แต่ถ้าคบคนไม่ดีอาจจะมีภัยมาถึงตัว ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สี่ช่วงครับ เริ่มต้นจากอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง และ เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูช่วงที่ดวงตกกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า สิบแปดถึงสิบเก้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม และ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วแก้ปัญหาไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหกมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปจำ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น สามารถตรวจดวงละเอียดกับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ